พี่น้องโหนะถนนริมโขงนะ งามเก่ง เราออกจากตัวอำเภอปากชม มุ่งหน้าไปทางสังคม แต่ว่าเราจะไปที่บ้านปากเนียม ไปซิมหวายพี่น้องไปซิมหวาย คุณเฮานั้นคันซ้ำกว่า รถทางหน้าเหยาอันลาดกว่ามีแต่รถ รูตูจากสปปลาวคุณนะ ไอ้ข้าวจะรับมาเตียขาว <laughs> โอ้ยเว้ยเจ้าก็เงียบโพดเว้ยเบาจักหน่อยเนี่ยสุขคนบ่สบายใจก็เงียบไล่นะ
อธิบายได้เลยครับ
เออ
เอาเขาคือสาวแล้วแป๊กบอก
บนเสียงมา
ปกตินะพี่
เสียงเขาบอกฮนา
เปิดด้วยเป็นอยู่ดังวังวัง
นี่
อย่าเข้าใจว่าเขา
เปิดแล้วกับเบาคือกันนะกับพรไว้เนาะ
โอ้ย
โอ้ยบ่เสาซบเสาปากเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ตอนนี้คณะของเฮากากำลังเดินทางไปอันบ้านปักเหนียม
แม่นแล้ว
ไปกินข้าวเที่ยง
แม่นแล้วซิมหวายซิมหวาย
ไปซิมไว้เพราะว่าบ้านปักเหนียมนี่ที่มีร้านอาหารแบบว่าสามารถรองรับคณะนักท่องเที่ยวได้ราคากับเขากับปากกับเป็นพื้นเมืองไทยเลย
ฮันนึ ยานตัวจังยานมันตัวจังนี่
บ่ตัวบ่ตัวบ่ตัวผู้ใดจักยากันบ่จำเป็นนะ อิลี่
ก็ตือว่าเขาจะไปซิมไวน์ก่อนปากเนียมนะ
เออป้านี่ไปซิมไว้
บัดนี้ไปกินข้าวฮัดคำฮีว่า
วายนั่นเท่เด้อวายนี่เป็นวายไทยบ้านเฮ็ดก็
เออ
เป็นวายมักจากผลไม้ธรรมชาติ
เออ
อันนี้เส้นมักเมามักย่างนี่นะ
เออ
ตลกตลกสนุกสนานนะอยู่กัน
เมืองได้แก่สปาเกตตี้
สปาเกต
ปลาแซลมอน
อาหารเพื่อนเมียงกันติ
พื้นเมียง
พื้นเมืองของเพิ่นบ่แม่นพื้นเมืองของเรา
อาหาร
คนให้ชิมเด้เนาะ
แม่
คนให้ชิมเด้
แม่
นอกนั้นเด้
ซื้อ
เซฟแล้วก็ให้ซื้อ
ไปกินอาหารพื้นบ้านเพื่อนนั้น
พื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้านอันเม็ดซีว่าสไดก็สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
ปลาแซลมอน
โอ้อาหารพื้นบ้านเพิ่นนะ
แม่
อาหารแต่อันนั้นที่เป็นทางของเม็ดที่แต่ว่าทางนี้นั่นนางกับพื้นจ้า
อาหารพื้นบ้านเฮานั้น
พื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้านทางเฮาเลียเป็นจ้ะ
ปูซาดปูซาดนางกิน
โก้
เบิ่งไงร้านอาหารยายมีก็เนี่ย
เออคือว่ายายหมี
ยายมี นะเรามีนี่
เออ
คือว่าใหญ่หังนะทางลาวว่าใหญ่หังก็
ยายห้างยายมี
เออ
เออ
วัดอย่างนี้นะ
วัดสีภูสุการาม
สีภู
เออซื้อซี่ภูมินี่ไล่เนาะวัดซอนยาในซี่ภูมิซี่บุญเลี้ยง อาดมองนี่วิวงามใช่ปะฝนตกใหม่ที่นอนน้ำแดงจึงครึ่งโอ้น้ำคลองพี่น้อง โอ้ดูดูดูฮอดบานได้ละฮอดบานได้ละเนี่ย
สะง้าวเลยสะง้าว
สะง้าวแล้วทีนี้นะ บ้านจะฝนตกบ่อยเข้า เออฝนตกดิบ้านค่อยก็จืนมาจืดให้บ่เฮยเนาะ คุณนะ
เวลาเขาจะบอกแค่พี่ข้าวจะกับปูทางมาก่อนในใจรถภาพแล้วตกใจ
ไอ้ขาว สุเจ้ารำคาญสุข้อยบ่ไอ้ขาว
บ่รำคาญ
คันเจ้ารำคาญเจ้าไปนั่งรถอื่นก็ได้ เดี๋ยวตุ๊ข้อยสิขับเอา <laughs> ตุ๊ข้อยสิขับเอาดอก <laughs> มันเห็นเราไปนั่งซุมกันกับหมู่โชเฟอร์เนาะ เราก็สิว่า โอ้ จะแม่นเวรแม่นกรรมหยังกูเนาะ ว่าติเนาะ มาขึ้นรถกับพี่บาตรงนี้ ป๊าด โอ้ย วิวงามจังพี่น้อง พุ้นนะ เป็นการนำร่องการท่องเที่ยวสองฝั่งไทยลาว ในเขตของจังหวัดเลยพี่น้องนี่นะ ตั้งแต่ขี่รถคล่องซื่อๆ นี่ก็เป็นตาเบิ่งแล้วนี่นะ โอ้ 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 คนกรุงเทพคงใครมานี่ดีใจของเขาเนี่ยนะ ตื่นเต้นจากรถธรรมชาตินะ ออนซอนภู ออนซอนผา ออนซอนนา ออนซอนไฮ่ พุ้นนะ ออนซอนดินดอนตอนหญ้าบ้านเฮาหายพี่น้องว่า โอ้ ฝั่งลาวก็งามจริง ฝั่งไทยก็งามจริง สุดยอด สุดยอด มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ติดตามคลิปไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าเราจะพาไปไหน สาวเว้าก่อน อินฟูผู้หนึ่งเพิ่นสิใช้เสียง
เอาโหลลงไปแน่
อินฟูไล่คนพี่น้อง
นั่ง บ้านปากเนียมแล้ว
อันนี้ปากเนียมที่นี่นะ
บ่แม่นเกาะ บ้านเนี่ยเกาะเป็ด
โอ้ หม่องนี้ถนนคืองามแท้ปะ โอ้ เนี่ยนั่นแยกไปนะ แยกไปนะ น้ำส้มเนี่ยนี่นะ แยกไปห้วยพิไสก็ได้นี่นะ
เออ
เออ
ตรงไปก็เป็นหาดคัมภีร์
ตรงไปเป็นหาดคัมภีร์ นี่นะ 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 เซาก่อน ให้ผู้อื่นใช้เสียง เปลี่ยนกันใช้เสียงก่อน